มาที่ไหนเนี่ย
สถานีบางซื่อค่ะ
แต่งตัวเป็นเอสกิโมอีกแล้วเรา
<laughs> กัน UV
กัน UV
แดดแรง
สถานีบางซื่อ
สถานีรถไฟ
เออ
ใช่ไหมคะรถมา
ไป สถานีรถไฟบางซื่อจะไปไหนครับ
ส่งพ่อขึ้นรถไฟ
ส่งพ่อปู่ <laughs> เข้ามาข้างใน
โหข้างในสถานีใหญ่มากแล้วก็เป็น
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเลยดีเลยเดี๋ยวขอถอดอันนี้ก่อนเพราะว่าแบบคนก็ไม่ได้เยอะ
เออ
ถ้าคนเยอะเราก็ต้องใส่ไว้นะคะใหญ่มากค่ะถ้ามาคนเดียวก็ไม่รู้ไปทางไหนทางไหนก็ต้องถามคนที่นี่เอา
ใช่ หลงทาง เหมือน คล้ายๆสนามบินอ่ะใช่ป่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
เออคล้ายๆสนามบิน
ถ้ามาขึ้นคนเดียวขึ้นไม่เป็นนะสนามบินหรือว่า
ก็ดูตามป้าย
สถานีรถไฟ
อืม
ตอนนี้ก็ส่งพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่า
ยังไม่ถึงเวลามาก่อนเป็นชั่วโมง
นั่งรอยังไม่ถึงเวลาใช่แล้วก็เดี๋ยวจะเดินดูรอบๆก่อน
ส่วนเมื่อกี้เราก็เจอเจ้าหน้าที่บอกให้เรารีบไปให้เรารีบไปเราก็งงเรียก
เซอร์
sir sir train delay
ท่าน ก็หน้าเหมือนต่างชาติป่ะ
อ๋อปิดหมดเลยไงเมื่อกี้ใส่หมวกใส่แว่น
<laughs>
แถมถือไอ้กล้องอีกเขาก็คิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวมั้งเดี๋ยวเดินดูรอบๆนี่บรรยากาศนะสว่างสวายเย็นเหลือเกินผมปลิวเลยปลิวไหมเนี่ยเห็นป่ะ
ตรงนี้เย็น
เออเนี่ยผมปลิวเลยเย็นใครเดินมาร้อนๆก็มาตากแอร์ตรงนี้ได้
มะม่วงก่อนนะคะพอดีแบบปวดหัวนิดๆเมื่อกี้รถติด
หิวข้าวลืมเงินทอน
30 บาท
เออไปนี่ชาร์จแบตดูสิ
ปะ ฮะ ที่ชาร์จแบต
แต่ต้องเฝ้ากันเอาเองนะว่ามือถือใคร
เฝ้าคนที่ชาร์จก็นั่งอยู่แถวๆนี้
น่าจะชาร์จฟรีนะเพราะว่าไม่ได้มีหยอดตังอะไรแต่ว่าต้องเฝ้ากันเอาเอง
อ๋อ ต้องชาร์จฟรีอยู่แล้วไหม
เออ
โหมีร้านค้านะมีร้านขายข้าวมีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ไม่แน่ใจว่าแพงหรือเปล่า
อืม ก็เมื่อกี้ดูข้าวหมูกรอบ60 บาทอ่ะก็แพงกว่าข้างนอกนิดหน่อย
ก็ธรรมดานะคิดว่า
ก็เดี๋ยวต้องดูคุณภาพว่าเป็นยังไง
เนี่ยอันนี้ก็ 30 บาทก็ไม่แพงนะในห้างแพงกว่า
เออ นะ ก็ไม่
นี่ไงลูกชิ้น
แพง นี่ไงเขาก็
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ทำเป็นแพ็กเกจไว้แล้วเนี่ยช็อปก็ได้ของแล้วนะจ๊ะ
วัฟเฟิล วัฟเฟิลวัฟเฟิล
เอาวัฟเฟิลได้เหรอ
วัฟเฟิลเอาไหม
ถอยกลับไปเอา
ว่าไม่เอา
ไม่เอา
บอกพี่
ไม่เอา
แต่พี่ชอบกิน
พอแล้วไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินแล้วเราก็ค่อยไป
ใส่ผ้าปุกปิดจมูกแบบนี้ก็เหมือนใส่กางเกงในไว้ที่
ฮะ ไข่เป็นไงฮะอิ่มแล้วยังฮะ
ซบ
อาหารที่นี่เป็นไงฮะ
ก็โอเคค่ะไม่ได้แพงมากก็กินได้
ราคามาตรฐานแล้วก็กินได้นะกินได้แต่ว่าเขาจะเน้นอาหารเป็นแบบคนเดินทางอ่ะคือพวกข้าวกล่องขนมปังอะไรเงี้ยผลไม้ก็พอจะมีบ้าง
กลับแล้วค่ะไม่มีคนเลยตอนนี้คิดเห็นหนังซอมบี้จ้ะ
ขึ้นรถไฟ รีบไปเดี๋ยวซอมบี้มาสถานีกลางบางซื่อจะไปรถเราอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะครับถนนดีๆไปปิดกล้องก่อนบ๊ายบาย นี่ฮะฉีดวัคซีนเป็นไงครับไปฉีดมาแล้ว
ตอนนี้มาฉีดวัคซีนค่ะ
เออไม่เสียตังค์นะคนไทย
อันนี้ท้องอยู่ก็ฉีดได้ค่ะเพราะว่าท้องได้7
คนท้องก็ฉีดได้
เดือนแล้ว
ควรต้องฉีดด้วยถ้าคนท้องน้อยกว่า12
แล้วก็
สัปดาห์ฉีดไม่ได้
ฉีดฟรีนะคะถ้าเป็นอันนี้มีวีซ่าทำงานก็ฉีดฟรีแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็
นักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างเดียวที่เสียตังค์นะ
เสียตังค์ 380 บาท
380 บาท ใช่คนไทยก็
อันนี้มาฉีดที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น
ชั้น 5มีวันศุกร์เสาร์
ค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์
อาทิตย์จนถึงสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนมิถุนายนนะก็
ใครที่ยังไม่ฉีดก็มารีบฉีดนะคะแว่นเป็นเข็มที่4แล้วฉีดที่เรา3เข็ม
เข็มแรกที่ไทยของสามีก็เข็มที่6รีบมากันรีบมากันเนี่ย
รีบๆมานะคะ
อยู่ตรงนี้นะโซนด้านเนี้ยโควิดยังไงนะ
โควิดเริ่มมาแล้วนะ
น้องชายพี่ติดไปแล้วนะ
แต่
เรียบร้อย
ไม่ได้อยู่ด้วยนะอยู่คนละที่นะคะ
อยู่คนละที่ส่วนของพี่เนี่ยมนุษย์6เข็มเนี่ยยังไม่ติดเลยนะครับรอดมาทุกซีซั่นแล้วติดไม่ได้นะครับตอนนี้ภรรยาท้องด้วยนะถ้าเกิดติดโควิดเดี๋ยวเอาโควิดมาติดภรรยาแย่เลย
ต้องระวังตัวนิดนึงแต่อันนี้ก็ต้องมาแหละมันต้องมาฉีดยา
คนน้อยมากแล้วแบบบริการดีมากสถานีใช่ไหมกรอกข้อมูลอะไรเงี้ยเหมือนปกติอะที่เราฉีดอะแล้วแบบเจ้าหน้าที่เยอะมากนะ
ใช่
รีบมารีบมาก่อนที่โควิดมันจะระบาดกันอีกรอบนึง
ถ้าโควิดระบาดคนก็อาจจะรีบมาฉีดเยอะ
คนก็จะเยอะขึ้นมหาศาลเหมือนตอนที่สมัยพี่ฉีดเข็มที่4อะ
ๆ
ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ
แย่งกันใช่ไหม
ใช่เสียตังค์ซื้อเข็มละเท่าไหร่วะ1,000 กว่าบาทอะ ส่วนเข็มที่5ฉีดฟรี <laughs> โรงพยาบาลบอกฉีดไหม <laughs> วันนี้มีฉีดฟรี
อันนี้เขาให้ฉีดก็รีบๆมาฉีด
ใช่วันนี้ก็มาเซ็นทรัลเวิลด์ก็เลยมาฉีดเลย
โอเค
นะแล้วภรรยาท้องด้วยยิ่งต้องฉีดไป เนี่ยเหรอคะที่อยากได้
นี้หรือเปล่าวะใช่ค่ะ
ขาบ้านไม่มี
ต้องซื้อไปไว้เลยไหมอ่ะ
แต่ที่นี่มีใช่ไหมก็แล้วแต่ภรรยาเลยครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าก็จะได้มาซื้อให้อีกคนเยอะค่ะ
คนเยอะค่ะ
อันนี้วันเสาร์นะวันอาทิตย์คนเยอะกว่านี้
เนี่ยดูดิ ไปค่ะภรรยาไปค่ะ
แม่หนูจะเดินที่ถ้าติดอย่างนี้
เดินไหนคะทุกคนอย่าได้คิดจะมา ในวันหยุด
เมารถนะ
มารถติดมากไปค่อยๆไปนะคะกลับบ้านแล้วครับเป็นไงคะผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วรถติดในเมือง
ไปอยู่ต่างจังหวัดกันเถอะ
ฮะ
ไปอยู่ต่างจังหวัด
อยู่ต่างจังหวัด
อยู่ลาว
โอ้ยอยู่ลาวไม่มีรถไฟฟ้า
ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่แล้ว
ติดมากเลยยังไม่ได้ออกจากเซ็นทรัลเวิลด์เลย
ก็ถ้าติดแงกแล้วไปทีเดียวก็ไม่เมานะคะแต่ถ้าติดจึ๊กแล้วไปจึ๊กแล้วจอดจึ๊กแล้วจอดก็คือแบบ
จึ๊กจึ๊ก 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 จึ๊กจึ๊ก
พี่ก็คือแบบเมารถตอนนี้
ช่วยสร้างความบันเทิงไงจะได้ไม่เมารถ
<laughs> ไม่เกี่ยวนอนก่อนนะคะ
โอเค Good night.